ขอบคุณ MC เป็นอย่างยิ่งครับ เรียนประธานในที่ประชุมทั้ง 6 ท่านนะครับมวลสมาชิกไลออนผู้ทรงเกียรติที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ ทุกคนล้วนมีหน้าตาแจ่มใสนะที่จะได้มาเจอกัน และมาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนต่างสโมสร ในการที่จะบริหารงานขององค์กรไลออนให้มีการทำกิจกรรมบริการลงสู่ชุมชนได้มากยิ่งขึ้นต่อไป ด้วยมาตราที่ 8 และ 9 ของธรรมนูญของไลออนสากล ข้อบังคับที่ 1 เขากล่าวไว้ว่าเราจะต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะจัดการประชุมเกิดขึ้น ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อที่จะให้มีการสรรหาคณะกรรมการบริหารสโมสร และทำกิจกรรมบริการในแต่ละปี ซึ่งปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะไวมาก เนื่องจากทั้งภาวะโควิด และทางด้านผู้สูงวัยของสมาชิกของเรา หลาย ๆ ท่านก็ไม่สามารถที่จะออกมาร่วมทำกิจกรรมกับเราได้ จึง มีกิจกรรมมากมายที่เราอาจจะจำเป็นต้องสานต่อเพื่อให้ภารกิจนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ อย่างเช่นสโมสรที่จริงสโมสรวัฒนมงคล ท่านก็มีกิจกรรมบริการนะครับ ท่านได้ร่วมกับ True Corporation ได้ทำกิจกรรมบริการลงสู่ชุมชน วันนั้นก็มีผู้ที่มารับของมากมาย ไม่น่าจะต่ำกว่า 200 ราย ที่อดีตท่านนายกได้ไปทำในพื้นที่นะครับ แล้วก็หลาย ๆ สโมสร นอกจากทำกิจกรรมของตัวเองแล้ว ยังร่วมกิจกรรมหาทุนกับเพื่อนต่างสโมสรอีก ยังช่วยเหลือสนับสนุนกับเพื่อนต่างสโมสร เมื่อมีการทำกิจกรรมเป็นวาระและครั้งคราวต่อไป สิ่งนี้ครับคือน้ำใจและสายใยแห่งความผูกพันที่มีให้ ที่นายกได้มอบนโยบายว่า Together we can ร่วมมือกันเราทำได้ และกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมนะครับที่ประสบความสำเร็จในภาคนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุน ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการเสียสละจากทุกท่านนะครับ ให้กิจกรรมนั้นผ่านไปได้ด้วยดี และทำให้ชุมชนทุกชุมชนนะครับ รู้จักเราไลออนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าเราเกิดมาเป็นไลออน เรา เป็นผู้ให้ด้วยใจอาสาจริง ๆ ใครดูข่าวบ้างครับ มีแกร็บไบค์อยู่คนหนึ่งขับรถมาแล้วเห็น พ่อกำลังเขย่าตัวลูกอยู่ในรถเก๋ง ซึ่งลูกกำลังช็อกหมดสติ รถยนต์บนถนนในกรุงเทพเราก็ทราบกันดีนะครับ ติดแน่นมาก ไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้แกร็บไบค์คนนี้ครับ ช่วยบอกกับพ่อให้อุ้มลูกขึ้นมา แล้วขึ้นรถของเขา แล้วเขาเคลียร์พื้นที่เขาเคลียร์ทางได้หมด จนกระทั่งนำเด็กคนนี้ครับส่งโรงพยาบาลด้วยความปลอดภัย ที่จริงการที่เราเองเป็นจิตอาสา การที่เราเองเป็นผู้ช่วยเหลือผู้คนอื่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีทุนมาก ไม่จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาอะไรมากเลย ในชีวิตประจำวันของเราครับ เมื่อเราเจออะไรเราสามารถทำได้หมด เราเห็นภาพอย่างนี้นะครับ เราเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เรารู้สึกประทับใจ ปิติใจ และมีความยินดีในกิจกรรมในสิ่งที่เขาทำไปด้วยเลย แล้วถ้าเกิดกิจกรรมนั้นนะครับ มันเป็นตัวเราที่เราทำครับ เราจะรู้สึกภาคภูมิใจมากขนาดไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บความประทับใจอย่างนี้ครับที่เราทำนี่ครับ เอามาเล่าสู่กันฟังในการประชุมสโมสร ในการประชุมภาค หรือเมื่อวันที่เราเจอเพื่อนต่างองค์กรต่างสโมสร เราก็สามารถที่จะแบ่งปันความรู้สึกความปิติความประทับใจได้อย่างดีเหมือนกัน แล้วเนี่ยครับจริง ๆ แล้วพวกเราเองนะสามารถทำได้ โครงการบางโครงการกิจกรรมบางกิจกรรม ไม่จำเป็นจะต้องเข้าสู่การประชุมและลงมติของคณะกรรมการบริหารสโมสร เราสามารถทำได้เลย เล็กๆน้อยๆอะไร เราสามารถทำได้หมด แล้วเราค่อยเอาความสำเร็จความประทับใจนั้นนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง และมาบันทึกในวาระการประชุมของการประชุมสโมสร ในวาระที่จะเกิดขึ้นนี้เอง ต้องขอขอบคุณทั้ง 6 สโมสรเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้เราเองได้มีโอกาส ทำกิจกรรมร่วมกันในระยะเวลา 1 ปีบริหารที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น 1 ปีบริหารเราเองจะต้องสรุปกิจกรรมบริการของเรา และบัญชีรายรับรายจ่ายที่เรามีเกิดขึ้นในปีบริหารที่เราบริหารจัดการอยู่ ส่งมอบต่อให้กับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ได้ดำเนินการได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น และเรายังคงจะต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ได้ดำเนินการต่อไป แต่รู้สึกว่าปัญหานี้คงจะไม่มีนะ เพราะว่าเราทำงานกันอย่างต่อเนื่อง แล้วเมื่อเรามองไปข้างล่างแล้วครับ แต่ละท่านก็เคยผ่านการเป็นนายกสโมสรมาแล้วเกือบทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนคือคนที่จะร่วมแบ่งปันนำสิ่งต่างๆ ที่เราเองประทับใจและต่อยอดในกิจกรรมบริการที่ดี สู่กันฟัง และทำให้กิจกรรมของเราไปสู่ความสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นเชิญคณะกรรมการบริหารทั้งสโมสรทั้ง 6 สโมสรนะครับ มายืนอยู่ตรงข้างหน้า Head Table เลยครับ เพื่อที่จะประกอบพิธีต่อไปครับเชิญเลยครับ เพราะฉะนั้น ในนามขององค์กรไลออนสากล ขอประกาศว่าคณะกรรมการบริหารสโมสรทั้ง 6 สโมสร ได้สิ้นสุดภารกิจในการทำกิจกรรมบริการ ในนามของคณะกรรมการบริหารสโมสรในปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ต่อจากนี้ไปท่านคงดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของสโมสร เป็นพี่เลี้ยงเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ที่ท่านได้ทำมาไปสู่คณะกรรมการบริหารรุ่นต่อไป เพื่อที่จะทำให้กิจกรรมนั้นได้สานต่อและก่องานใหม่ในทางที่ดีขึ้น ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับทุกระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกท่านมีลมหายใจเพื่อเข้าออก และเพื่อที่จะช่วยเหลือคนยากไร้และด้อยโอกาส สิ่งนี้ครับมันไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนด้วยเงินตราได้ แต่สิ่งนี้ครับมันแสดงถึงมิตรภาพความอิ่มเอมใจในสิ่งที่เราได้ทำลงไป กิจกรรมมากมายที่เราได้ทำขึ้นมาล้วนเป็นกิจกรรมที่ส่งผลกระทบถึงคนอื่นในทางที่ดีและสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่ง ขอประกาศว่าท่านได้สิ้นสุดการบริหารงานในปีบริหาร 2565 ถึง 66 ณ บัดนี้ และขอให้ท่าน ส่งงานต่อให้กับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ ให้ดำเนินการไปได้อย่างราบรื่น และมีสวัสดิภาพต่อไป กิจกรรมใดที่เป็นกิจกรรมที่ดีที่ท่านทำมา ขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ ทั้งอายุวรรณะสุขะพละ และสิ่งใดที่ท่านคิดดีคิดชอบแล้ว ส่งผลทำให้ท่านได้มีการประสบความสำเร็จ ในขั้นตอนต่อไปที่ดียิ่งขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ยืนขึ้น และมอบเสียงตบมือให้กับคณะกรรมการบริหารชุดนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับเชิญนั่ง นะครับ เชิญคณะกรรมการบริหาร ชุดนี้เชิญกลับที่นั่งได้เลยครับ